Powerful Mind by Nikki Blue Angel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวแรกของการเดินทางสู่เส้นทางพอดแคสต์ อะไรเป็นที่มาของแรงบันดาลใจในการนำเสนอพอดแคสต์ โดยส่วนตัวแล้วตัวเองเป็นคนชอบเรียนรู้ประสบการณ์ที่หลากหลาย ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง จิตวิทยาการพัฒนาสมอง จิตใจ สุขภาพ การเงิน รวมทั้งกฎแห่งแรงดึงดูด และมีความเชื่อว่าสมองของคนเรานั้นสามารถพัฒนาได้โดยไม่จำกัดเพศหรือวัย ทุกคนควรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะการเรียนรู้คือการเปิดประตูสู่ความสำเร็จในทุกๆด้าน 10 กว่าปีผ่านไปได้มีโอกาสย้ายประเทศและทำงานค่อนข้างมาก การพัฒนาสมองเริ่มน้อยลง และใช้แรงกายมากกว่า อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อโลกเกิดเหตุการณ์โรคระบาดคือโควิด-19 มีผลกระทบต่อผู้คนธุรกิจ ระบบต่างๆทั่วโลก ตัวเองซึ่งอยู่ในธุรกิจร้านอาหาร ถึงแม้ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจโดยตรง แต่ได้รับผลกระทบนั้นด้วย ในช่วงแรกที่ทุกคนต่างตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากการที่ทำงานทั้งวันทั้งคืน แล้วการทำงานน้อยลง มีเวลาว่างมากขึ้น ช่วงแรกเครียดเหมือนกับหลายๆคน จึงเริ่มคิดได้ว่าเราอยู่แบบนี้ต่อไปต้องกลายเป็นคนซึมเศร้าแน่ๆ จึงเริ่มฟังพอดแคสต์ ซื้อหนังสือพัฒนาตนเองมาอ่าน เริ่มเปลี่ยนและพัฒนา growth mindset ใหม่หมด เหมือนย้อนกลับไปตั้งต้นนับหนึ่งอีกครั้ง จึงทำให้ชอบเรื่องฟังพอดแคสต์ว่าเป็นสิ่งที่ฟังง่าย เข้าใจได้ และเมื่อฟังนานพอ จึงต้องการทำและแบ่งปันความรู้ที่ได้สะสมมา พยายามหาโค้ชที่ใช่และถูกจริต ในที่สุดได้เจอโอปป้าอีสาน คือช่องทางที่ใช่ จนเกิดมาเป็นแรงผลักดันให้ก้าวพ้นความลังเลสงสัย มาเป็นชัยชนะในวันนี้ ใช่แล้วค่ะ ชีวิตต้องมีโค้ช จากแรงบันดาลใจในจุดนี้ จึงตั้งเป้าหมายสร้างช่อง Powerful Mind เพื่อแบ่งปันสิ่งที่ได้เรียนรู้ ทั้งทางด้านการพัฒนาตนเอง จิตใจ สุขภาพ การเงิน และความสัมพันธ์ เพื่อให้ทุกท่านได้นำไปปรับใช้อย่างมีพลังในชีวิตประจำวัน สิ่งใดก็ตามที่เรามีอยู่ สิ่งนั้นมีไว้เพื่อส่งต่อและแบ่งปันผู้อื่น ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตาม นิกกี้ บลูแองเจิล Have a powerful mind สวัสดีค่ะ